ระเบียงข้างหน้า
ฝั่งนี้สอง
กว้าง2เมตร
ฝั่งนี้250
ฝั่งนี้ทั้งข้าง2เมตร50เด้อครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดครับ โอ้เป็นตะนางเหรียญอีหลีครับนี่ โอ้กว้างแห้งเนาะพ่อเนาะ
พอดีครับ
ต่างซื้อใหม่ กับประตู รวมเบ็ดเสร็จแล้ว150,000รวมค่าสร้าง ก็อาศัยว่าต่อเอาจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ อีพามาเบิงบ้านสวนสวยๆครับ ราคาหลังนี้เข้าท่าแฮงครับ 150,000 บาท รวมสร้างแล้วเด้อครับเด้อรวมค่าสร้างนี่ครับ 150,000 บาทครับงามแฮง เหมาะที่จะไปเฮ็ดเป็นบ้านสวนครับ โตบ้านนี้ ข้างหน้านี่จะกว้าง7เมตรเด้อครับพี่น้องเด้อ7เมตรครับนี่ กว้าง7เมตรนะครับ ยาว6เมตร นะครับ เสาทั้งหมดก็12ต้นครับนี่ เสา12ต้น เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับเด้อ ฝั่งขวามือนี่จะเป็นห้องนอน นะครับ ฝั่งนี้เพิ่นก็จะเป็น มีระเบียงข้างกับระเบียงทางหน้าครับนี่ครับ ก็เฮ็ดเป็นลูกกลมนะครับ เป็นพ่อเจ้าของบ้านนะครับ บันไดขึ้น3ขั้น ข้างล่างเพิ่นก็เทปูนครับ เทปูนอย่างดีเลย เฮ็ดแบบสะอาด สะอาดสะอ้านนะครับ ข้างหน้ากำลังปลูกต้นคริสติน่า ครับ ราคา 150,000 บาท นี่ครับเจ้าของบ้านเพิ่น คุณพ่อ เจ้าของบ้านสวัสดีครับพ่อครับ 150,000เนาะพ่อเนาะ 150,000รวมค่าสร้างแล้วนะครับเด้อ ถือครับพี่น้อง ถือนี่เพราะว่า มีไม้เจ้าของนำแม่นบ่ครับพ่อ
ไม่เจ้าของ
ไม้เจ้าของนำนะครับเด้อไม้เจ้าของนี่จะเป็นพื้นบ่ครับ
แป้นพื้นก็แป้นฝา
จะเป็นแป้นพื้น นี่ซุ่มพื้นนี่นะครับเด้อ จะเป็นไม้ร่วมบ่ครับพ่อ
ไม่รวม
พื้นนี่ อ๋อ
ไม่รวมไม่จิกไม่แดงไม่
ครับ ไม้จิกไม้แดงไม้หยังสารพัดเลย ร่วม ผนังนี่ก็เป็นไม้เป็นฝาเชื้อรานะครับเนาะ
เวลา
แอมเอา นะครับ ข้างบนกับพวกโครงสร้างนี่จะพ่อเพิ่นจะซื้อมา ซื้อบ้านเก่าเขาบ่ครับพ่อ
แม่นซื้อบ้านเก่า
ซื้อบ้านเก่าเขาเจ้ามาเด้อครับเด้อ พร้อมกระเบื้อง ซื้อบ้านเก่าเขามาก็เอากระเบื้องเข้ามานำเนาะพ่อเนาะ นะครับก็มายกอยู่นี่ นี่ครับระเบียงเพิ่น โอ้เพิ่นเฮ็ดเขาทาแฮง เป็ดเสียนี่โตบ้านก็ลงทุนไปเทิงปูนเทิงไม้นี่ทั้งค่านี่ประมาณ100,000แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นประมาณ100,000
100,000ค่าสร้าง50,000นะครับเนาะ
ค่าสร้าง56,000
ค่าสร้าง56,000เด้อครับพี่น้องเด้อ กว้าง 7ยาว6เนาะพ่อเนาะ
กว้าง7ยาว6
กว้าง7ยาว6ห้องนอนนี่กว้างเท่าไหร่พ่อ
ห้องนอน4
4 คูณ
4 คูณ
4 คูณ 5เนาะครับ
ห้องเป็นห้อง4 คูณ
อ๋อห้อง4 คูณ 5ทางนี้มันจะ กว้าง
กว้าง
5 เมตร
5 เมตร
ครับกว้าง5เมตรยาว4เมตรนะครับพี่น้อง แล้วนี่ผ้าเบิ่งทั้งขัง ครับนี่หน้าต่างใหม่
กว้าง4ยาว
ก็เอาไม้ฟ้าเชื้อรานะครับมายิงน็อต ครับนี่ ทั้งขาง มุงกระเบื้องติดกันศาสตร์ โอ้ดีเลยครับเด้อ ข้างล่างเทพื้นอย่างดีเลย เฮ็ดแบบสะอาดสะอ้านเลย ราคานี่รวมห้องน้ำนำเนาะพ่อเนาะ
ห้องน้ำบ่ได้รวม
ห้องน้ำบ่ได้รวมบ่ครับ
ห้องน้ำเพิ่มอีกต่างหาก
ห้องน้ำเพิ่มอีกต่างหากห้องน้ำเฮ็ดเมื่อลานไหนครับ
4-5,000
4-5,000 นะครับพี่น้อง
จากสั่งนี่
ข้างหลังพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสวนครับ ปลูกกล้วย กล้วยน้ำว้าครับ ปลูกกล้วยนี่กำลังปลูกดอกไม้ดอกบานชื่น ปลูกหญ้าแฝกไว้ กันดินมันพังนะครับ นี่ก็สิมีต้นบักม่วงตะไคร้ นั่นก็เป็นแปลงผักบุ้งบัก ท่านนะครับนะ มีบักบวบ บักพร้าวบักขามมีครบเลยครับคุณครับ ปลูกพอได้กินเนาะพ่อเนาะ ปลูกไว้พอได้กินครับข่าตะไคร้ครับคุณพี่น้อง ครบเลย พืชผักสวนครัวเอาพ่อครับไม้ที่ซื้อมาก็ยังนี่บ่ครับแม่นพวกนี้ยัง โอ้ยังใส่ว่าท่านเมิดอีกบ่ครับ
ใส่เบิดเสียดมัน
โอ้ใส่ว่าท่านเมิดอีกนะครับเด้อ ใส่ว่าท่านเมิดอีก ซื้อบ้านเข้ามาพอซื้อมาหลายปานใดครับบ้านเขาเจ้า
สอง
25,000บ่ครับ โอ้ซื้อบ้านมา25,000เด้อครับพี่น้อง ก็ได้เครื่องมันพอสมควรเนาะพ่อเนาะ
เปลี่ยน
แปลว่าตัวใดมันบ่ดีก็เฮาก็มาเปลี่ยนใหม่บ่ครับ
เปลี่ยนใหม่ออก
เปลี่ยนใหม่ออก เสานี่ก็ของเขาทั้งหมดบ่ครับหรือของพ่อนำ
ผมปวด
ของพ่ออยู่7ต้น
เป็นเสาโต
อ๋อเป็นเสาต่อ ของข้าเจ้าอยู่5ต้น
เจ็บต้องหาตัว
ครับทั้งหมด12ต้น นี่งามอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง เพื่อผู้ใดสิเอาไปเป็น ไอเดียครับ แบบบ้านสวน โอเคเลยครับนี่ครับ กับราคานี้เด้อ ก็ไปหาซื้อ เฮือนเก่าซุมื้อนี้ คนก็จะบ่ค่อยอยู่บ้านใหม่แล้วครับก็จะขาย
บาทใหม่เนี่ยเป็นเรียนโมเดิร์นเลย
เขาฮิตโมเดิร์นเนาะพ่อเนาะ
เรียนนี่
<laughs> เพราะว่า เขาไปเฮ็ดแต่โมเดิร์นนะครับ เขาเฮ็ดบ้านโมเดิร์นเขาก็อยากขายบ้านเก่า ถือว่าซื้อถืออยู่ได้พอ25,000เสาเฮือนเขาจักต้นครับพอ25,000นี่
เถียงนา
โอ้เป็นเถียงนาป่ะครับ
เป็นเถียงนา
เสาเกือบ20ต้น แต่
มองมองหาเหลือตัวสดมาสื่อ
ครับโอ้เขาก็ต่อไปต่อมา ซื้อถือว่าราคาถือครับ25,000 บาท
เป็นเถียงนาเขา
เป็นเถียงนาก็มา modify เอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถือว่าคุ้มค่าอยู่เด้อครับนี่ครับโอ้แจ๋วแห้งครับ เป็นไม้เนื้อแข็งเสานี่ก็มีหลากหลายเนาะพ่อ
มีหลากหลายอย่าง
หลากหลายไม้จิกไม้ดู
ถือมองอยู่สังกะสีก็แม่นหมดเลย
โอ้เขาทาเนี่ยครับ สังกะสีก็แม่นบ่พ่อ สังกะสีก็แม่นในของแถมบุญนะครับพี่
ห้องเตรียม
ยังใหม่ๆเนาะพ่อเนาะ
ใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่นะครับเด้อ ไปใส่ประโยชน์ก็ เฮ็ดหยังก็ได้ครับ พ่อเพิ่นก็จะเสาก็จะมีทั้งเสา แปดเหลี่ยมเสาจักเท่าใดเหลี่ยมเสากลมเนาะพ่อเนาะ
ผมก็มีเสาเหลี่ยม
ครับเสาเหลี่ยมก็มีนะครับเนี่ย คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับอยู่แบบ พอเพียง ยกสูงขึ้นจักเมตรครับพ่อนี่เมตรเท่าไหร่ครับ
เม็ดหนึ่ง
เมตรหนึ่งพอดีป่ะครับ ยกสูงขึ้นเมตรหนึ่งนะครับเด้อ ข้างล่างก็พอได้เก็บของ นะครับนี่ ไปได้เก็บของอยู่แบบ สะอาดสะอาดครับ ระเบียงไว้ถ้านั่งไว้ถ้านอนเล่นเนาะพ่อเนาะ นั่งกินกาแฟ ยามหมู่มาเล่นน้ำครับตอนเช้ากินกาแฟ ตอนแลงกินเหล้าขาว <laughs> เหมาะเลยเนาะวะ <laughs> เจ้าครับพี่น้องนั่งสนทนากัน นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าอีก เทื่อหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับ เขาท่าดีอยู่ อยู่เดชครับพ่อ
ก็เด็ด
ครับอยู่เดชสิไปเดี๋ยวสิแวะไปสวนแม่ดวงก่อนนะครับ ครับ นี่นะครับพี่น้องนะเป็นเฮ็ดดีครับพุ่นนะกว้าง เป็นพื้นเดี๋ยวนี้หาเบิ่งยากเนาะพ่อเนาะ พื้นไม้จังซี่ครับนี่
บ่ค่อยมีผู้เฮ็ดบ้านใหม่นะมีแต่ผู้ขาย
ครับครับ แจ๋ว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  เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับ บันได3ขั้น ครับ บันได3ขั้น เสาสูง เมตรหนึ่งนะครับเด้อ งามดีครับ คือเห็นสมัยเด็กมีแต่บ้านใหม่จังซี่แหล้วครับนี่ใหม่ โอ้กว้างได้พอนี่ระเบียงนี่
กวาง
ระเบียงทางหน้านี่กว้างจักเมตรครับ
2 เมตร
ระเบียงข้างหน้ากว้าง2เมตร
ฝั่งนี้ 2 ฝั่งนี้2.50
ฝั่งนี้ทั้งข้าง2เมตร50เด้อครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดครับ โอ้เป็นตะนางเหรียญอีหลีครับนี่ โอ้กว้างแห้งเนาะพ่อเนาะ
พอดี
กว้างกว้างครับเขาท่าแห้งครับ
ไม่ต่อกัน2 ต่อ 3 ต่อเด้
ปูสาดนอนก็ได้
ต่ออย่างเดียว
ครับ ปิดปลักไว้ โอ้แจ๋ว ต้นนี้ไม้ฟ้าเชื้อรานี่สิหมดหลายปานใดครับพ่อ
หมื่นเท่าไหร่หมื่นเศษๆ
อ๋อเหมือนหมื่นเศษๆหมดหมื่นเศษๆเด้อครับเด้อพวกหน้าต่างนี่ซื้อมาใหม่บ่ครับ
ในต่างสื่อใหม่
ต่างซื้อใหม่ กับประตู รวมเบ็ดเสร็จแล้ว150,000รวมค่าสร้าง ก็อาศัยว่าต่อเอาจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ เพราะว่ามันใหม่ซื้อเพิ่นมาเด้อครับเด้อ
ใส่ต่ออย่างเดียว
ครับ ครับงามอยู่ครับ มักระเบียงเพิ่นกว้างดีครับนี่ แจ๋วติดถนนเลย ค้าขายก็ได้ โอเคครับพ่อครับขอบคุณครับ
ครับ
พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งพุ่นครับ ข้างๆเป็นสวน เอาไปเป็น รูปแบบเป็นไอเดียนะครับเด้อ ไปเฮ็ดอยู่หน้า ค่าก็บ่แพงปานใดนี่ครับ ก็ฟังอยู่ โอเคครับพาพี่น้องมาเบิ่งเพื่อสิได้ไอเดียดีๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ